โซลาร์เซลล์แล้ว
พบกับทีมหน้าเมืองครับ ในสนามที่2ชมรมฟุตบอลครับสารกลาง
อยู่นี่ไม่กลับบ้าน คุณกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวผมไปดูคู่นู้นไปดูฟุตบอลสนาม
ที่นั่นมี
ที่นั่นมีอีกครับผม
โอเคครับ
มาสี่กูครับลงกูนี่ สี่กู
เดี๋ยวเลยนะ
นี่ก่อน ยัดก้าวหัวยาเลยเงี้ยแน่เลย เนี่ยกินเบื่อ
ขาไปลูก แล้วก็จังหวะสุดท้ายอภิชาติเข้าขวาไหลไป แต่ลูกก็ลูกซ่า ไม่อยู่ มา มาอภิชาติ บอลจากประตูครับ มีชัยขึ้นไปทางขวาเปิดลูกนี้ ดักไว้ได้ ไหลเข้ากลางมาลูกนี้เข้าซ้ายแล้วก็ หลุดเข้ามา เป็นจังหวะไหลผ่านเข้ากลางมาที่คุณชัย มาที่สรายุทธ สรายุทธกลับมาที่ คุณชัย เปิดมาลูกนี้ไม่เข้าสนาม มา ไปที่สุรเชษฐ์เข้าขวาเปิดมาไม่เข้าครับได้นะครับจากหัวใจครับเป็นผู้ดูแล นะครับ โซนดิวิชั่น3ครับโซนดิวิชั่น3นะครับทีมไหนที่ยังพอจะมีเวลานะครับสนามไม่พร้อมนะครับสมัครได้เลยนะครับ นัดละไม่เกิน500 บาทครับจ่ายนัดต่อนัดครับ เป็นถือว่าเราไปเช่าสนามครับมีกรรมการเรียบร้อย สิ่งที่สำคัญคือเรามีถ้วยรางวัลด้วยครับ นะครับ ถือว่าเป็นบอลซ้อมครับบอลซ้อมตอนนี้นางเมืองนะครับสมัครเพิ่มอีกหนึ่งทีม นะครับทีมไหนมีความสนใจนะครับขอเชิญนะครับทั้ง8ทีมเท่านั้นครับ ยกเข้ามาตอนนี้ได้6ทีมค่าใช้จ่ายก็ นัดละ500ไม่เกินครับไม่เกินจากนั้น ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเตรียมทีมนะครับ ฝึกซ้อมทุกวันพุธครับ แจ้งความประสงค์มาได้นะครับหรือผ่านผมก็ได้ครับวันอังคาร2ทีม แปดทีมเท่านั้นครับวันละ4คู่ทุกวันพุธครับ นะครับถ้าท่านสนใจก็เราจะตั้งกลุ่มครับกลุ่มไลน์แล้วก็จะนัดแนะกัน
อะไรเนี่ยอะไร
มาจังหวะนี้สุรเชษฐ์เข้าขวาแล้วก็เปิดมายังไม่ผ่านครับ แต่จังหวะยังไง จังหวะสุดท้ายเบียดแย่งกันอยู่ จังหวะเดียวลึกๆไปแล้วก็บอลสุดท้ายใจไม่มี วิโรจน์ตักมาเจอสุรเชษฐ์จังหวะนี้สรายุทธพาเข้ากลางมาเรียงจังหวะให้กิติชัย กิติชัยดึงจังหวะหลอกหลอกล่อล่อแล้วก็ไหลไปให้ กิจ้าจังหวะสุดท้าย กิติชัยจะยิงเข้าไป ช่วงดูกิติชัยโดนลงฟาวล์แต่การไม่ผ่าน เปิดมาจังหวะนี้อภินันท์จังหวะสุดท้ายประตูฟ้าไม่ทันแล้วก็เล่นเร็ว รับไป แล้วกับวิโรจน์จังหวะ ไหลกลับมาอภินันท์ไปเส้นหลัง ยุทธเปิดกลับมา อยู่ที่ สารพนมศักดิ์ไหลมาอภินันท์นะครับรายุทธเปิดมาแล้วโดนเกี่ยวลงไป เป็นลูกเป็นที่ก่อน ที่ใช้เข้ามา เด็กสายเดียวโอ้ยโตกลับมาดู สุภาชัยไหลมาที่อภินันท์กลับไปทางเมืองที่สุรเชษฐ์ดึงจังหวะหาจังหวะยกลึกๆมาแล้วสวิงใหม่ จังหวะนี้ดีเข้ามาแล้วก็อภินันท์โอ้โห เบียดแย่งกันกิติชัยจังหวะนี้สรายุทธเบียดมาจังหวะสุดท้ายกิติชัยอัดเข้าไปจังหวะไปจังหวะสุดท้ายไม่ใช่เป็นชัยพลิกมาจังหวะนี้ชวินบังนิดนึงแล้วก็สุรเชษฐ์กระโดดตัดสินใจ โทษที วันนี้สุรชัยออกมาตัดได้ วันนี้ที่เหมือนกันแล้วก็จะเป็นผู้พัน บอลออกไปทาง มาที่เวยุทธฐานโอกาสมาที่เว เสียงยังอยู่ฝั่งนี้เอาเข้าทางมาเลยครับ ไปลง จากมาหนีมาจังหวะนี้แล้วก็ปั่นมาหนึ่งผู้สาประตู ไปทางมาแล้ว
ไอ้เน่งนี่หาลาปีเลยไม่พูดเลย
นี่เลย คนผักนี่
เราเบียดไปทางไปได้เป็นที่สุรเชษฐ์ไหลมา วินดูจังหวะช้าครับยังไม่ออกมาครับลุกเข้ามาจังหวะที่วิน ไหลมาณรงค์ศักดิ์เปิดเข้ามาพี่นันแล้วก็ จังหวะสุดท้าย ที่ไทย ขยับมาสรายุทธมาที่กิติชัยเจอกับธนงศักดิ์ไหลมาอภินันท์เปิดมาลูกนี้ไม่เข้า ไม่เป็นไรครับเสียไปเสียไปครับ ดูกันนิดนะครับ จังหวะ เขากระแทกกันครับเมื่อสักครู่ก็ไม่มีใครเจตนา แล้วก็เมืองรับมา ถึงสุดกันต่อ 2 3 4 5 6ครับ ไปจังหวะนี้อภิชาติลูกนี้สุรชัย มาแล้วเกมสวนกลับผ่านมาแล้วก็อภินันท์หมุนเทวเลยสองกลับมาไป บอลขึ้นจากลูกเล่นของกิติชัย กิติชัยผ่านมาจังหวะนี้ตัดบอลกลับมาได้ในชีวิตแล้วก็วิโรจน์ตัดด้วยซ้ายแล้วเทเข้ามา เจ ไหลมาริมเส้นบอลจังหวะแรกได้ยาวไปที่วิโรจน์ตัดบอลได้แล้วก็หมุนเข้ามาวิโรจน์หลอกแล้วก็ไหลมา อยู่ที่หมายเลข8ครับสุรชัย สุรชัยกลับมาที่กิติชัยมาที่โวยุทธหมุนกลับมาตั้งเกมที่ประตูสั้นๆไปเลนกลางให้กับหมายเลข8ได้อยู่วิโรจน์กลับมาสุรชัย มาที่ประตูเปิดด้วยซ้ายจังหวะนี้ชวินโมงเซตออกมาให้กับลงตัดบอลแล้วก็มาตั้งให้อภิชาติลูกนี้ต้องผ่าน แต่ยังมาไม่ได้ สุรชัย สั้นๆมาที่ ประพันธ์ มาที่วิวัฒน์แล้วก็สุดท้ายอภิชาติโมงหนีเข้าไป บอลริมเส้น บอลแย่งได้ครับสุรเชษฐ์ ไหลมาประพันธ์ไปสุรเชษฐ์เปิดลุกมาจังหวะนี้ เดี๋ยวยุทธเปิดมาทางขวาให้กับกิติชัยลูกนี้หนี สักกลับมาโดนตัดได้แล้วก็ประตูออกมาฟ้าไม่ได้ ไหลมา ที่หมายเลข8สุรชัยแทงช่องนี้มา เทพชัย เข้ามาจังหวะนี้แล้วก็หมุนกลับมา ตัดได้โอ้ลูกนี้นิดเดียว จังหวะนี้เสียบอล ที่ของ มาไป เช่ ตัดซ้ายเข้ามาจังหวะนี้ประตูหลุดออกไป วิโรจน์ไหลไปซ้าย มาเล่น โอ้ยลูกนี้อย่างสวยครับจังหวะสุดท้ายยังเป็นบอลต่อเนื่อง เกิดใจเจอกับอภินันไปริมเส้นเจอกับกิติชัยบังแล้วก็โดนแทงจังหวะนี้ มาจังหวะนี้สุดใจ ในช่องกลางนี้มาที่มาแล้วไหลลงไม่ค่อยชอบ ดูฝั่งมาจังหวะนี้แล้วก็ติดต่อโอ้ย จังหวะนี้วิวัฒน์เจอกิติชัย ไหลมาวิโรจน์โผล่มาจังหวะนี้เปิดเบียดบังไม่ทันกิติชัยไปช่องเดิมที่ เวียยุทธมาที่วิโรจน์ไหลไปเส้นหลังเหลือจากเล่นกันได้เบียดแย่งกันอยู่ มาที่พื้น ไหลมา แล้วก็มาที่สุเทพ เวียเชษ เปิดบอลมา ทางจังหวะนี้โดนกันได้ จังหวะนี้เวียยุทธเข้าขวาไหลมาโอ้ยไม่เป็นไร จังหวะนี้ได้ที่อภินันท์ ขึ้นยังจะพาหนีได้ไหมไม่ได้จังหวะนี้สายมาสาย สุรเชษฐ์หลอกหน้าเท้าแล้วก็เปิดลูกไป จังหวะนี้วิโรจน์ ถึงเข้ามา อายุ หักมาจังหวะนี้โอ้โหเลี้ยวเข้าเอาครับต้องเคลียร์ จังหวะนี้จะลงจากเจอแล้ว จังหวะนี้ไปที่อภินันท์เปิดขวาเข้ามา เปิดเข้ามาบอลวนมาถึงเวียยุทธเปิดเข้ามาเพลงจังหวะนี้พรเทพเบียดแย่งอยู่กับธนงศักดิ์จังหวะกลาง กลับมาภูวินไหลมาซ้ายธนงศักดิ์ตามทางเข้ามาลูกนี้แล้วเปิดซ้ายเลี้ยงไม่ได้จังหวะนี้ที่เวียยุทธ ไปจังหวะนี้ไม่ได้ เทปั่นมาจังหวะนี้ปั่นไม่ได้แล้วตั้งมาอยู่ด้านซ้ายแล้วก็เข้ามาโอ้โหลูกนี้ไหลไป ยอดขึ้นไปครับดูเข้า ครับมา ดูกันต่อ ยึด ไปทางขวา ไปอยู่ที่ ติชัยสายไปที่วิธี ไหลเข้ามารายุไหลมา เปิดมาจังหวะนี้เปลี่ยนใจแล้วก็ยกมา ไปท้าย ยุทธเปิดเข้ามาจังหวะนี้บอล ครับ ยังได้อยู่แล้วก็ เข้ามาจังหวะนี้ของพิชาติหมุนแล้วก็โดนเหลี่ยม วางเข้ามาแล้วตั้งไปที่ธนงศักดิ์ หมุนจังหวะช้าครับฝั่งนี้ดี ธนงศักดิ์ไปทางซ้ายวิวัฒน์ ยกเข้ามาจังหวะนี้เข้าสอง เปิดไปทางซ้ายไหลมา เดี๋ยวยุทธไหลทางขวา มา ได้หมุนเข้ามาจังหวะนี้สวยแล้วก็ไหลมา ยุทธ ไหลไปยุทธไหลมาแวยุทธกลับมา ยกเข้ามาจังหวะนี้แวยุทธไหลมาทางขวาแล้วตั้งเข้ามา โอเค ที่ใจ โอเคยกเข้าไปวิวัฒน์แล้วก็บอลไปท้ายแล้วที่ ใหญ่กว่าสูงกว่าเลยเดียวใช่ตัดมาเข้าทางวิวัฒน์ยกเข้ามาแล้วก็ไหลมาโผล่ฟันเข้าขวาโอ้ย ครับอย่างต่อเนื่อง ได้อยู่ เดี๋ยวยุทธไหลไป เข้ามาจังหวะนี้ซ้ายหลุด สวิต 1 ประตูเท่านั้นครับ แต่การนี้ของอภินันท์ มาที่สุวิน เป็นจังหวะช้าครับไหลไปที่พงพันธ์พงพันธ์ถ่ายไปทางขวาสุเทพ สุเทพเป็นจังหวะช้าครับตอนนี้มาที่สุวินเปิดลึกไป อภินันท์ตอนนี้จังหวะสุดท้าย นะครับเป็นชายยังคว้าไม่ได้ สั้นไปพงพันธ์ ไปทางเกมที่ วิวัฒน์ถ่ายมาอภินันท์โดนละจังหวะสุดท้ายยังได้อยู่สุชัยไปที่ชรายุทธ ถ่ายไปทางขวาทันไม่ทัน อ๋อทัน ที่ชยุทธไหลมา เสียเท้าครับโดนตัดจากข้างหลัง เกี่ยวบอลลงได้ตอนนี้ ก่อนเลยสูงยาวทีเดียวไหลมา แม่เทพมาเดินตัดได้ดีใจไหลที่ชรายุทธกลับมา ชยุทธ ไหลสั้นไปที่ดีใจ ผ่านมาริมเส้นขอจังหวะนี้อภิชาติเปิด ลงจากไหลกลับมาที่สุชัย ยกลูกมาแล้วก็อภินันท์ถ่ายไปทางขวาไม่มีได้ ประตูที่เสมอของ นะครับตอนนี้บอลพร้อมครับทุกวันพุธสนามแรกพร้อมนะครับ ชยุทธหาช่อง ชยุทธแต่งชยุทธไหลมาเรา กลับมาจังหวะนี้โดนจังหวะสุดท้ายตัดเข้ามาแล้วก็โอ้โห จังหวะจะตัดเทได้ครับในจังหวะนี้ธนวัฒน์ เข้ามาจังหวะนี้แล้วก็มาดูเสวนกลับของ สูงจังหวะนี้เอาละครับเป็นบอลได้เปรียบอภิชาติไหลมาโดนตัดได้โดยสุรชัย การมาที่26วางมาจังหวะนี้ยังไม่ถึง ยุทธตัดได้ไหลมา อย่ายุดเข้าขวาม้วนกลับไป เหลือตัวเขียวไหลเข้ามาวิโรจน์ไหลมาจังหวะนี้อภิชาติม้วนกลับไปวิโรจน์เข้าขวาลูกนี้โดนตัดไม่ได้ อยู่ในสนามครับมาที่สุรภาพ เป็นบอลด้านข้างของ เจ๊ตุ้มอิทธิชัยไหลมาเขียวพลิกเข้ามาจังหวะนี้ไม่มีใครครับ
เฮ้ย โอ้ย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับในกรณีนะครับอายุน้อยลงเกินนะครับจำนวน2คนนะครับ ในสนามนะครับถ้าคู่ต่อสู้นะครับ ก็คัดค้านครับขออนุญาตปรับแพ้นะครับตามกติกาครับอายุมากเกินอายุน้อยได้นะครับแต่ถ้าอายุน้อยมากเกินโควต้าก็ปรับแพ้นะครับขอบคุณครับ
ตลาดกลางเมืองนี่มันเป็นเรื่อง บอล ดวงไง
ที่สุรเชษฐ์ มาจังหวะนี้ธนวัฒน์พลิกไปยังไม่ผ่านดูใจ จังหวะสองเจ๊ตุ้มยังเก็บบอลได้ไหลมาทางขวาให้กิติชัยกิติชัยผ่าเข้ามาพิชาติเก็บบอลตรงกลางพลิกกลับมาที่เดี๋ยวยุทธไหลมาทางซ้าย บวกแต่งบอลเข้ามาแล้วก็มาที่ยุทธจังหวะสุดท้ายผู้เล่นต้องเคลียร์ โอ้ย นะครับไม่เยอะครับเป็นประตูโทษนะ
ประกอบเพื่อนดิ เท่าไหร่อ่ะ